คนที่เข้าไปช่วยเหลือคนอื่น กลายเป็นผู้ประสบภัยซะเอง
โอ้นี่เศร้าครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่ของอาสาสมัครค่ะร่วมกตัญญูเขาก็เอารถเนี่ยค่ะไปจอดอยู่แถวๆหน้าสน.ลุมพินี
อืม
ไปช่วยเหลือค่ะคนที่ได้รับบาดเจ็บโดยการสตาร์ทรถทิ้งไว้คือทุกอย่างมันก็ต้องสตาร์ททิ้งไว้เนาะช่วยเหลือเสร็จนำตัวคนไปส่งโรงพยาบาลได้ทันทีใช่ค่ะแต่ปรากฏว่าขับได้ทันทีเหมือนกันเพราะว่ามีผู้หญิงต่างชาติเห็นบอกว่าเป็นคนญี่ปุ่น
ขับได้ทันที ใช่
เหมือนกับเขาคลุ้มคลั่งอะไรมาก็ไม่รู้เห็นรถของร่วมกตัญญูจอดสตาร์ทเครื่องอยู่ใช่ไหมคะขึ้นไปนั่งแล้วขับออกไปจังหวะขับออกไปอ่ะเจ้าหน้าที่ที่กำลังช่วยชีวิตคนที่บาดเจ็บอยู่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ารถเขาหายไปแล้วหันมาอีกทีรถหายสุดท้ายสกัดจับได้จากลุมพินีไปจับได้ที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
อืม
นี่ แล้วผู้หญิงเป็นคนขับค่ะคือจุดนี้คือจุดที่สกัดจับ
อืม
คือตอนแรกที่บอกว่าเฮ้ยเธอเป็นแบบว่าคนคลุ้มคลั่งเป็นคนญี่ปุ่นขับไปวงเวียนใหญ่ได้เนี่ยหูเก่งมากเลยนะเพราะว่าแยกที่วงเวียนใหญ่เนี่ยมันงงไม่รู้จะเลี้ยวยังไง
เอองงสลับซับซ้อน
ก็เลยรู้ว่าทำไมถึงจับได้
อ่า
ก็มันซับซ้อนไงคะขับวนอยู่
อ๋อ
2-3 รอบอะออกไม่ได้
ฮะ ฮะจะไปหัวม้าหางม้าก็ไม่รู้
ไม่รู้ไปยังไงก็ขับวนอยู่วงเวียนใหญ่อะ 2-3 รอบอะจนเจ้าหน้าที่สกัดจับได้ในที่สุดแต่ตอนจับได้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุเขาเป็นคนญี่ปุ่นไงแล้วเธอก็คลุ้มคลั่งเธอก็อาละวาดเธอก็ไม่ยอมให้จับกันง่ายๆสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทั้งหญิงทั้งชายอะค่ะต้องล็อกตัวต้องจับมัดมือมัดเท้าเลยนะคะเพราะว่าเธอดิ้นรนแบบสุดชีวิตเลยและอยากได้ใช่ไหมรถมูลนิธิร่วมกตัญญูคันนี้พาเธอไปนั่งเลยค่ะ
ครับ
สงบสติอารมณ์ที่ท้ายรถเลยนะคะจากนั้นสักพักหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ประจำรถกู้ภัยที่ถูกขโมยมาเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะหน้าตานี่ตื่นตกใจเลยนะคะคือเขาบอกว่าตอนนั้นกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่หันมาอีกทีรถฉันหายอะแล้วจะเอาผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลอย่างไรก็ตกอกตกใจทีนี้ค่ะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมได้ตอนที่ควบคุมได้เนี่ยประมาณสัก 8:07 น.ได้ของวันนี้นะคะทราบชื่อในเบื้องต้นค่ะเธอชื่อว่านางสาวคาซึมินะคะอายุ 49 ปีเธอเป็นชาวญี่ปุ่นค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ประจำรถกู้ภัยคันที่ถูกขโมยเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนั้นนะได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายชาวต่างชาติน่ะถูกทำร้ายร่างกายที่แถวแถวสน.ลุมพินีนะคะก็คือแบบว่าเขาแตกอะหน้าเขาแตกแบบเนี้ยก็เลยบาดเจ็บก็เลยเนี่ยขับรถเลยไปจอดอยู่ที่สน.ลุมพินีไปกับเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็ทำการติดเครื่องยนต์เอาไว้แล้วก็เปิดสัญญาณไฟเอาไว้ด้วยนะคะจอดไว้ริมถนนเลยลงไปทำแผลให้คนเจ็บ5
ครับ
นาทีหันมาดูรถอีกทีอ้าวรถฉันหาย
อืม
คือด้วยความกำลังขมักเขม้นช่วยเหลือคนอื่นรถหายไปตอนไหนไม่รู้แล้วต้องไปถามใครรู้ป่ะถามคนงานก่อสร้าง
อืม
ที่เห็นรถผมไหมรถกู้ภัยเห็นหรือเปล่าเขาบอกว่าเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งอะเหมือนคนญี่ปุ่นเลยขับรถคันนี้แล้วก็สตาร์ทออกไปจากนั้นก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งไปยังศูนย์วิทยุเพื่อให้เพื่อนสมาชิกกู้ภัยและอาสาช่วยกันตรวจสอบฟังหน่อยค่ะ
มีคนพนักงานก่อสร้างเห็นว่ามีคนขึ้นไป
อืม
แล้วก็ขับรถออกไปเลย
ค่ะแต่เราอะไม่เห็นหันมาอีกทีคือรถเราไปแล้ว
ไม่เห็นครับไม่เห็น
จังหวะนั้นเรารู้สึกยังไงตกใจงง
โอ้ตกใจมากเลยครับว่าใครเอารถอาสาไปตอนนั้นช่วงนั้นกำลังทำแผลอยู่แล้วรถยังเปิดไฟเลนอยู่เลยทั้งหน้าทั้งหลังแต่สตาร์ทเครื่องไว้
อืม อืม ค่ะอืม
เพื่อ ประสานงานทางสน.ลุมพินีว่าจะ พาคนเจ็บไปรักษาที่ไหนต่อ
อืม ปกติรถอาสาเวลามาจอดช่วยคนเราก็ต้อง
สตาร์ทเครื่องติดไว้ครับ
เปิดไว้อยู่แล้วเพื่อที่จะเตรียมออก
ถูกต้อง เพื่อกันอุบัติเหตุด้วยครับ ทะเลาะวิวาทครับ 2-0
ทีนี้ก็ สามารถเอารถคืนมาได้
ครับ
แล้วก็คุมตัวสาวญี่ปุ่นคนนี้ค่ะไปที่จุดเกิดเหตุจุดแรกก่อนก็คือสน.ลุมพินีนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวเธอเองเนี่ยให้การยังวกวนและที่สำคัญคือเธอเป็นสาวญี่ปุ่นด้วย
ทำแล้วครับ อาสาผมมาสองคน กำลังทำครับ
อา
ดังนั้นจะคุยอะไรให้ละเอียดมันต้องมีล่ามเบื้องต้นก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยมีอาการทางประสาท
ใช่ครับ อืม
เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาการกำเริบหรือเปล่าก็เลยก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับ
ที่ถูก